สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Popklin อ่ะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องที่ฟังมาจากรายการวิทยุนะคะ ก็เป็นเรื่องของเวรกรรมนะคะ ใครที่คิดว่าเวรกรรมไม่มีจริงนะคะ ก็ต้องไปลองไปคิดเอาใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องแบบว่า หูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ เดระ ยังเรียกพี่อ่ะ เพราะว่ามันทำวีรกรรมมันแบบเยอะมาก มันชอบข่มเหงคนอื่น มันข่มเหงคนในครอบครัวของมันอ่ะ มันอ่ะ ข่มเหง ญาติมันที่เป็นหลานมันอ่ะ หลานสาวแท้ๆเลย แล้วมันก็ข่ม แม่มันด้วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอเนี่ยมันเรียกอะไรสัตว์ เดระประมาณนี้แหละ มันแบบมันโหดมาก มันถือว่าตัวมันอ่ะ คือแบบว่าตัวใหญ่อ่ะ สามารถที่จะรังแกคนอื่นเขาได้ แล้วมันก็เที่ยวรังแกเขาอ่ะ เพราะไม่มีใครสู้มันได้ไง มันถือว่ากูเกิดมาตัวใหญ่ กูแข็งแรง กูแบบรังแกอ่ะ กูเป็นผู้ชาย กูรังแกผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ ทำเร็วๆอย่างเงี้ย แล้วมันก็คอต่อ มันคอต่อ ญาติมันอ่ะ ที่เป็นหลานหลานมันอ่ะ ทั้งหมดอ่ะ 5ที่มันก็แล้วมันก็เอาอ่ะ ไปไว้ในโอ่ง แล้วต่อมามันก็ใช้ชีวิตอันแบบ ของมันอ่ะ ไปทำเรื่องเร็วๆไว้อีก แล้วมันอ่ะสุดท้ายอ่ะรู้ป่ะมันจบลงยังไงไอ้คนคนเนี้ยที่มันเลวจัดๆเนี่ยคนที่มันชั่วๆจัดๆอ่ะ มันก็ได้รับเวรกรรมของมันเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นอัมพาต มันไม่สามารถที่จะมาทำร้ายใครได้อีก เพราะว่าฟ้าคงเห็นไงว่ามันอะเลวจัด เวลามันเลวจัดอะแล้วมันก็คิดว่าตัวมันใหญ่แล้วมันชอบข่มเหงคนอื่นเขาอะผลสุดท้ายนะ มันก็กลายเป็นอัมพาตแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นอนเป็นอัมพาต ต้องให้ แม่ของมันอะ มาป้อนข้าวป้อนน้ำอะ หูแบบฟังแล้วมันพีคมากเลยเรื่องเนี้ยลองไปหาฟังได้ คือแบบ popklin ฟังแล้วมันพีคอ่ะมันพีคสุดเลย มันก็เรื่องเนี้ยมันสอนให้รู้ว่านะเวลาที่เราอ่ะ อยู่เหนือกว่าคนอื่นเขาอ่ะแล้วเราก็อย่าไปข่มเหงคนอื่นเขาไปทำร้ายจิตใจคนอื่นเขาอ่ะโดยไม่แคร์เลยว่า ตอนสุดท้ายอ่ะมันจะเป็นไงอ่ะยามที่เราลำบากอ่ะเราจะเป็นยังไงใช่ไหม แบบมันไม่ได้แคร์เลยอ่ะ ชีวิตมันจะเป็นยังไงมันคิดว่ามันจะไปได้ดีตลอดเหรอมันคิดว่าเวรกรรมจะตามมันไม่ทันเหรอสุดท้ายอ่ะเวรกรรมก็ตามมันทัน